สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำหน้าฟอร์มกัน หน้าฟอร์มแบบไหนนะคะ คือหน้าฟอร์มที่เป็นแบบนี้ ที่เราจะต้องกรอกข้อมูลลงไปในนี้นะคะ แล้วข้อมูลมันก็จะเข้าไปอยู่ใน Google Sheet อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกรอกให้ดู นี่นะคะ พอกรอกเสร็จแล้ว ข้อมูลมันจะเข้ามาอยู่ในนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือข้อมูลที่เรากรอกไปเมื่อกี้ วันนี้เราจะมาสอนทำแบบนี้กันนะคะ
เริ่มแรกนะคะ เราก็เปิด Apps Script ขึ้นมานะคะ แล้วก็กดตรงสร้างโครงการใหม่ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมาแล้วเราก็กดเปลี่ยนชื่อโครงการนะคะ จะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะ หน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้คือหน้าที่เราจะต้องพิมพ์คำสั่งลงไป เราจะต้องมีหน้าแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 4 หน้า ตอนนี้เรามีแล้วหน้าหนึ่งนะคะ ก็คือหน้าโค้ด อีก 3 หน้าที่เราต้องมีก็คือหน้าฟอร์ม ฟอร์ม CSS แล้วก็ฟอร์มสคริปต์นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการสร้างไว้เลยนะคะ ก็วิธีการสร้างนะคะ กดที่ไฟล์ แล้วก็ใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้เราจะสร้างเป็นไฟล์ HTML นะคะ อันนี้เราจะตั้งว่าฟอร์มนะคะ อีกอันนะคะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้เราจะตั้งเป็นฟอร์ม CSS นะคะ ฟอร์ม CSS หน้าฟอร์ม CSS นี้นะคะ จะเหมือนเป็นการพิมพ์คำสั่งตกแต่งหน้าฟอร์มนะคะ เหมือนเพิ่มสี เปลี่ยนฟอนต์อะไรประมาณนี้ค่ะ หน้าสุดท้ายนะคะ จะเป็นหน้าของฟอร์มสคริปต์นะคะ ทีนี้เราทำการสร้างทั้ง4หน้าไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มทำจากหน้าของหน้าโค้ดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำจากหน้าโค้ดก่อนนะคะ เริ่มแรกนะคะ ตรงบรรทัดที่1นะคะ ตรง my function ตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นคำสั่ง do get นะคะ ต่อมานะคะ บรรทัดที่2 เราจะพิมพ์คำสั่งที่เป็น เราจะพิมพ์คำสั่งให้เปิดหน้า HTML ที่ชื่อว่า form นะคะ อันนี้เราจะเลือก Create Temple Letter from File นะคะคืออันนี้ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตรง File Name เป็น Form นะคะบรรทัดต่อมานะคะ เราจะพิมพ์คำสั่งฟังก์ชันที่มีหน้าที่รับข้อมูลและส่งข้อมูลไปยัง Google Sheet นะคะแล้วก็คำสั่งต่อไปนะคะ จะเป็นคำสั่งรับ URL จาก Google Sheet ที่เราจะเก็บข้อมูลนะคะ ก็พิมพ์ว่า URL ตรงนี้นะคะ เราจะต้องไปทำการสร้าง Google Sheet ก่อนนะคะ แล้วก็ Copy link จาก Google Sheet นำมาใส่นี้นะคะ เดี๋ยววิธีการสร้างนะคะ กดว่าอันนี้เราจะตั้งเป็นชื่อว่า ABC Company แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น Data นะคะ Copy link นะคะ มาวางตรงนี้ค่ะ คำสั่งต่อมานะคะ เราจะพิมพ์คำสั่งให้เปิด Spreadsheet ตาม URL ข้างบนนะคะอันนี้เราจะเลือกเป็น Open by URL นะคะ คือนี้คำสั่งต่อมานะคะ จะเป็นคำสั่งเปิดแท็บของ Spreadsheet ข้างบนนะคะ เราจะเลือกเป็น get sheet by name นะคะ ตรงคำว่า name เราจะเปลี่ยนเป็นเติมคำว่า data นะคะ ตามที่เราตั้งชื่อไฟล์ใน Google Sheet ไว้นะคะ เพราะว่ามันต้องลิงก์กันนะคะ ถ้ามันคนละชื่อมันจะข้อมูลมันจะไม่เข้านะคะ คำสั่งต่อไปนะคะ จะเป็นคำสั่งการ open row นะคะ คือการเพิ่มแถวโดยนำข้อมูลเข้าไปเรียงตามลำดับนะคะ ว่าแบบเราจะนำข้อมูลอะไรไปบ้าง เช่นชื่อ นามสกุล อายุ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราพิมพ์คำสั่งไปก่อน คืออันนี้เรายังไม่รู้นะคะว่าเราจะ เพิ่มอะไรไปบ้าง เราเว้นไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาเติมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเพราะเราต้องไปเขียนตรงหน้าฟอร์มก่อน อันสุดท้ายนะคะ ปิดด้วยฟังก์ชัน include นะคะ อันนี้เราจะเลือกเป็นอันนี้นะคะ อันนี้หน้าโค้ดเราก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะ เขียนแค่นี้ก่อน เดี๋ยวอันที่เราต้องมาเติมคือ open row นะคะ แถวว่าเราจะให้มีข้อมูลอะไรบ้าง ต่อมานะคะ เราจะมาทำตรงส่วนของหน้าฟอร์มต่อนะคะ เราจะเริ่มตรงบรรทัดที่ 5 นะคะ ข้างบน คำสั่ง head นะคะ อันนี้เราจะพิมพ์เป็นคำสั่ง include นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะพิมพ์คำว่า form css นะคะ ถ้าเราตั้งชื่อไฟล์ตรงนี้ว่าอะไรนะคะ เราจะต้องให้เหมือนกับอันนี้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่เหมือนกัน เหมือนข้อมูลมันจะไม่เข้านะคะ ต้องดูตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กด้วยนะคะ ถ้าแบบมันตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กผิดแม้แต่ตัวเดียว ข้อมูลก็ผิดไปด้วยเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะพิมพ์คำสั่ง h1 นะคะ คือเหมือนเป็นหัวข้อหลักของหน้าฟอร์มแบบเหมือนเป็นหัวข้อใหญ่อย่างเช่นเราเมื่อกี้เราสร้าง Google Sheet ว่า ABC Company นะคะ เราก็จะเขียนตรง h1 ว่าข้างใน h1 ว่า ABC Company นะคะ อันนี้เราจะพิมพ์ใต้คำสั่งของ body นะคะ
H1
เมื่อกี้เราตั้งชื่อบริษัทว่า ABC Company นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย h1
แล้วก็นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว
บรรทัดต่อมานะคะ เราจะพิมพ์คำสั่งแล้วว่าแบบหน้าฟอร์มเราจะให้คนทั่วไปกรอกข้อมูลอะไรไปบ้างนะคะ ว่าจะมีหน้าฟอร์มเราจะมีข้อมูลอะไรบ้าง เราจะพิมพ์คำสั่ง label นะคะ อันนี้หน้าฟอร์มเรานะคะ เราจะให้มี อย่างน้อยก็ต้องมีชื่อค่ะ name นะคะ แล้วก็ input นะคะ input type text นะคะ name นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำสั่ง br นะคะ คือคำสั่งเว้นวรรคนะคะ เว้นแบบเว้นช่องว่าง ให้มันดูสวยงาม ทีนี้นะคะ เราใช้วิธีการ copy เลยค่ะ copy มาวางได้เลยนะคะ เพราะว่าคำสั่งทุกอันจะต้องเริ่มจากอันนี้ก่อนนะคะ ถ้าเราจะเอาแบบให้เขาพิมพ์เติมนะคะ ก็คือใช้คำสั่งนี้นะคะ เราจะให้มีชื่อไปแล้วก็นามสกุลนะคะ ก็อายุ แล้วก็ employee ID นะคะ ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น surname นะคะ นามสกุล แล้วก็จะเปลี่ยนตรงข้างหลังตรงนี้ด้วยนะคะ ให้มันเหมือนกับข้างหน้า ต่อมาเราก็จะให้มีอายุด้วยนะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าเราอยากให้หน้าฟอร์มเรา มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็น employee ID นะคะ อันนี้เราจะเขียนเป็นแบบสั้นๆแล้วกันนะคะ เป็นย่อๆ ทีนี้เรา คำสั่งข้างบนอันนี้นะคะ จะเป็นคำสั่งแบบว่าหน้าฟอร์มให้เราพิมพ์ตอบไปนะคะ แต่จะมีอันนึงที่เป็นคำสั่งแบบว่าที่เขาคลิกแล้วมันก็จะสามารถเลือกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำอันนั้นด้วย แล้วก็จะใช้คำสั่ง label อันนี้เราจะเอาเป็น phone use นะคะ คำสั่งต่อมานะคะ จะไม่เหมือนคำสั่งข้างบนนะคะ คำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งแบบตัวเลือกนะคะ แล้วก็จะพิมพ์ตัวเลือก แล้วก็จะเพิ่ม select id phone นะคะ อันนี้เราก็จะพิมพ์ official เราก็จะให้มี iPhone นะคะ ทีนี้เราก็ copy คำสั่งนี้ เรามี iPhone แล้วนะคะ เราก็จะเป็น Android ต่อมานะคะ เราก็จะเป็น Other ก็สุดท้ายนะคะ ปิดท้าย ด้วย select แล้วก็ใส่ br ไปด้วยนะคะ แล้วก็คำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งนะคะ ที่ต้องมีในหน้านี้ก็คือคำสั่งของปุ่มนะคะ ก็จะเป็นคำสั่ง button นะคะ แล้วเราก็จะใส่คำสั่ง include เหมือนกับบรรทัดที่ 5 นะคะ แต่อันนี้จะเป็นจากฟอร์ม CSS จะเป็นฟอร์มสคริปต์นะคะ แล้วก็กด save ด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเรารู้แล้วนะคะว่าเราจะเอาอะไรไปใส่ในหน้าฟอร์มของเราบ้าง เราก็กลับไปที่หน้าโค้ดของเรานะคะ แล้วก็มาเติมตรงนี้นะคะ Apple Row ที่เราเว้นไว้ตอนนั้นนะคะ แล้วก็เติมไปนะคะว่าเราเหมือนหน้าฟอร์มเมื่อกี้ที่เราเขียนไปมีอะไรบ้างก็คือ info นะคะ เมื่อกี้อันแรกคือมี name นะคะ มีชื่อ มี surname นะคะ อายุ ทีนี้ก็เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กด save ทีนี้เราก็เติมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปทำหน้าต่อไปได้เลยค่ะ